สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันจันทร์วันที่ห้าเนาะ วันจันทร์วันที่ห้า ลืมเอาขาตั้งกล้องมา มันก็กล้องมันก็เลยมุมแปลกๆมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
เฮียสวัสดีคร บ
ทำไปเลย
ครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามสอง หนึ่งสามสาม หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้า หนึ่งสี่ศูนย์หก เปียกหมดละ <coughs> ฮ้อน หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่หก หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสี่ หนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกห้า หนึ่งหกหก หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หนึ่งแปดศูนย์โอ้ย เมื่อย อืม อืม โอ้ย เล่นลูกอัน เล่นสปริงต่อพี่น้อง อืมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ โอ้ย เมื่อย แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ โอ้ย คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับขาตั้งกล้องข้อยก็ลืมมามาพี่น้องเอ้ย